สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานครับ ไม่รู้วัดไหนเหมือนกัน ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นครับ เนื่องจากว่าดูไปก็ไม่เหมือนเสือเท่าไหร่ครับ ดูน่ารักเหมือนเหมือนกบอะครับ ไม่ใช่ว่าลบหลู่ท่านนะครับ แต่ไม่เหมือนเสือครับ ครับมาดูพุทธศิลป์ครับ ของเก่าครับ ไม่ซื้อไม่ขายครับ มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ อันนี้เขาเขาว่าน่าจะเป็นเขี้ยวเสือ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ แบ่งปันกันดูครับ อันนี้ขาคู่หน้าครับ แล้วก็ขาหน้าก็อุ้ยผมว่าแล้วมือ นี่ครับ ขาหน้าก็งุ้มงุ้มเหมือนเซียนเขาเล่ากันครับ แล้วก็มีลูกตาคล้ายกบครับ มีรูเจาะ บริเวณขาหน้าด้านขาซ้ายก็เหมือนเดิมครับ น่าจะมีรอยจานสักอย่างขยักขยักกันเนี่ย บริเวณนี้ครับเนี่ยจะมีขยักขยักสักอย่างหนึ่งนะซูมปากเราไปเห็นครับเห็นไหมครับ ซูมมากก็ไม่เห็น นี่ครับ แล้วก็คอก็เป็นแบบนี้ครับ ด้านซ้ายก็มีรูครับ เพราะว่าทำจากเขี้ยวเสือครับ แต่ดูน่ารักจุ๋มจิ๋มมากครับ ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ขนาดเล็กๆจุดองค์จิ๋วๆครับครับ มีหู ไม่รู้หูหรือเปล่าครับ แล้วก็ไปด้านข้างนะครับ ต่อไปเป็นข้างหลังครับ ข้างหลังก็เหมือนมีรอยจานนะไอไอบริเวณสันหลังนี่ก็เหมือนมีรอยจานทักอย่างครับ ดูกันเอง ไม่ซื้อไม่ขายครับ มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เก๊ก็ว่าเก๊ แท้ก็ว่าแท้ครับ แล้วแต่คอมเมนต์เลยครับ มีก็มาแบ่งกัน ข้างบนมีรูด้วยนี่ครับ นี่ ด้านหน้า ไม่ใช่เสือหรอกผมว่ามันเขาแต่เขาเรียกว่าเขี้ยวเสือนะ แต่ผมว่าไม่ใช่เสือ มันตรงแล้วไม่ไม่น่าใช่เสือครับ เนี่ยดูร่องนะ เราไปตูดตูดนี่ตูดคืออะไรก็ไม่รู้นะนะเห็นชัดไหมเออเหมือนฟันคนจริงครับ ของบรรพบุรุษตกทอดครับ ไม่ซื้อไม่ขาย ไปต้องโทรมาครับ เดี๋ยวเผลอเดี๋ยวจะไปล้างให้ใหม่เอี่ยมเลยคอยดูครับเห็นเหลืองๆเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปเอา เอ่ออะไรนะยาสีฟันช่วยขัดให้ท่านดูแบบว่าใหม่ๆสดๆจะได้ดูแบบว่าน่าบูชาครับ อย่างนี้ดูสกปรกไปหน่อยนึง เห็นไหมครับ จมูกมีแก้มมียิ้มครับ ผมจะโชว์แค่ห้านาทีเท่านั้นครับ นี่ขาคู่หน้าเนี่ย คู่หน้าเห็นเลยคู่หน้ามีรอยจานร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ นะ นะ ผมจะพยายามส่องให้เห็น รอยจาน ไม่รอยจานรอยพิมพ์ไปสักอย่างผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามัน นะครับ นะ อยากซ้ายอยากขวานะ เห็นไหมครับนั่นน่ะ อืมเห็นนะ คล้ายๆตัวเนี่ยคล้ายๆตัวอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ ซอกคอ มัน ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นนะครับอันนี้เป็นเป็น เขาว่าเป็นเป็น เป็นไอ้เขี้ยวเสือ คือแบบมันไม่มีพุทธศิลป์อะไรเงี้ยครับพี่มันเป็นน่าจะแบบว่าเป็นของขลังของหลวงพ่อมากกว่า ก็เลยมาเรียกเปลี่ยนกันดูครับ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ไม่ต้องติดตรงติดตามอยากดูก็ดูครับไม่อยากดูก็เลื่อนผ่าน มีก็มาแบ่งปันกันดูครับ นี่โดนตูดเขียนอะไรก็ไม่รู้ครับ เหมือนก็มีเหมือนพยายามจะลากปากกาลากให้รอยขูดๆอะไรสักอย่างครับโอเคห้าทีแล้วครับผมนาวินวราศิลป์ครับ เหมือนเดิมครับ คนล้างพระ จุ๊บจุ๊บ